วิธีซ่อนห้องแชทไลน์กลุ่มไม่ให้คนเห็น และข้อมูลในไลน์กลุ่มนะครับจะไม่หายเรามาดูขั้นตอนกันเลยครับ ขั้นแรกนะครับให้เราเข้าไปที่ห้องแชทของไลน์ก่อนเนาะให้กดเข้าไปที่แอปไลน์ กดไปที่แชท เมื่อเข้ามาที่ห้องแชทของ LINE ได้แล้วนะครับให้เพื่อนๆนะครับกดจิ้มค้างไว้ไปที่ห้องแชทไลน์กลุ่มที่เราต้องการจะซ่อนนะครับ จากนั้นนะครับให้กดปิดการแจ้งเตือน เมื่อเรากดปิดการแจ้งเตือนไปเนาะมันจะขึ้นสถานะเป็นรูปลำโพงปิดอยู่แบบนี้นะครับให้เรานะครับกดจิ้มค้างไว้ไปที่แชทไลน์กลุ่มอีกหนึ่งที่ จากนั้นนะครับให้กดไม่แสดงตรงนี้เลยครับ และกดไม่แสดงอีกหนึ่งที่ จากนั้นนะครับก็จะเห็นได้ว่าตอนนี้แชทไลน์กลุ่มที่เราซ่อนไปนะครับก็จะหายไปจากหน้าแชทไลน์ของเราเป็นที่เรียบร้อยนะครับเวลาที่เพื่อนๆนะครับมีกลุ่มไลน์ที่ไม่อยากออกจากกลุ่มและไม่อยากได้รับการแจ้งเตือนบ่อยๆนะครับก็สามารถใช้วิธีนี้ไปซ่อนห้องแชทไลน์กลุ่มได้นะครับและในกรณีที่เรานะครับอยากจะเรียกห้องแชทไลน์กลุ่มที่ซ่อนนะครับกลับขึ้นมาให้ใช้วิธีการตามนี้นะครับให้เพื่อนๆนะครับกดไปที่หน้าหลัก กดการตั้งค่า ในหน้าของการตั้งค่านะครับให้เลื่อนลงมากดไปที่แชท จากนั้นนะครับให้เลื่อนลงมาข้างล่างสุดเลยและมากดเมนูห้องแชทที่ซ่อน จากนั้นนะครับเราก็จะเจอไลน์กลุ่มที่เราได้ซ่อนไว้เนาะให้เพื่อนๆนะครับมากดแก้ไขตรงนี้เลย ต่อไปให้กดเลือกเมนูเลิกซ่อนแชท โอเคครับจากนั้นนะครับในหน้าห้องแชทที่ซ่อนนะครับก็จะไม่มีไลน์กลุ่มที่เราได้ซ่อนไปแล้วนะครับไลน์กลุ่มนั้นนะครับจะกลับไปที่ห้องแชทบัญชีไลน์ของเราเหมือนเดิมนะครับเราลองมาดูกันเนาะ และในหน้าแชทนะครับให้กดย้อนกลับ หน้าการตั้งค่านะครับให้กดย้อนกลับอีกหนึ่งที่ และมันจะกลับมายังหน้าหลักของไลน์เนาะให้เรานะครับกดไปที่แชท นี่นะครับในหน้าแชทไลน์ของเรานะครับไลน์กลุ่มที่เราซ่อนไปเนาะก็จะกลับมาอยู่ในตำแหน่งเดิมนะครับโอเคครับก็หวังว่าจะครบถ้วนแล้วนะครับสำหรับวิธีการซ่อนห้องแชทไลน์กลุ่มก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ